เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
สวัสดีค่ะ สิบห้านาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะ เริ่มกันที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์สั่งฝ่ายกฎหมายยกร่างรัฐธรรมนูญรายประเด็น เตรียมหารือพรรคร่วม ฟังความคิดเห็น ชี้มาตรา สองร้อยห้าสิบหก สมควรแก้ด่วนค่ะ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยถึงประเด็นกฎหมายรัฐธรรมนูญและกฎหมายประชามติว่าตอนนี้ได้สั่งให้ฝ่ายกฎหมายยกร่างแล้วและคาดว่า หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้จะแล้วเสร็จหลังจากนั้นจะได้นำไปหารือร่วมกับพรรคร่วมรัฐบาลและกรณีที่พลังประชารัฐได้เตรียมเสนอเป็นของตัวเองเรื่องนี้ต้องถามพรรคพลังประชารัฐส่วนพรรคประชาธิปัตย์นั้นชัดเจนว่าได้มอบหมายให้ฝ่ายกฎหมายไปร่างแยกเป็นรายประเด็นร่างละหนึ่งประเด็นโดยไม่นำหลายประเด็นไปรวมในร่างเดียวเพราะหากหนึ่งร่างมีสามประเด็นเห็นด้วยสองประเด็นไม่เห็นด้วยหนึ่งประเด็นก็จะทำให้ร่างนั้นตกไปและนำไปหารือร่วมกับพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆประเด็นไหนที่เห็นตรงกันหรือประเด็นไหนที่ยังเห็นไม่ตรงกันและจะปรับไปเป็นอย่างไรเพราะถึงอย่างไรก็จำเป็นจะต้องอาศัยเสียงร่วมกันและต้องอาศัยเสียงวุฒิสมาชิกและฝ่ายค้านด้วยการแก้รัฐธรรมนูญจึงจะสำเร็จได้โดยประเด็นเร่งด่วนที่เห็นสมควรแก้ไขเป็นรายมาตราคือแก้ไขมาตรา สองร้อยห้าสิบหก มาตราที่เกี่ยวข้องกับอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีของวุฒิสมาชิกรวมทั้งประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องในเรื่องของสิทธิชุมชนเรื่องการกระจายอำนาจส่วนการที่ขณะนี้ยังมีประเด็นเกี่ยวกับกฎหมายประชามติที่มีแนวโน้มว่าจะมีการส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความด้วยนั้นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่าพรรคสนับสนุนกฎหมายประชามติเพราะฉะนั้นนำเข้าสู่การพิจารณาต่อไปก็จะให้ความเห็นชอบ ต่อกันที่สุพัฒนพงษ์เร่งดันมาตรการรัฐหนุน จี ดี พี ปีนี้โต สี่เปอร์เซ็นต์ ขอประชาชนช่วยจับจ่ายขณะวัคซีนโควิด สิบเก้า เพียงพอ หกสิบสาม ล้านโดสไปติดตามประเด็นนี้กับคุณรุ่งโรจน์ใจอ่อนน้อมรายงานค่ะ
นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกล่าวปาฐกถาพิเศษพลิกโควิดเป็นโอกาสประเทศไทยไปต่อว่าจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ไม่ใช่ประเทศไทยเพียงประเทศเดียวที่ได้รับผลกระทบเนื่องจากตัวเลข จี ดี พี ลดลงในหลายประเทศทั่วโลกโดยประเทศ มีการติดลบมากกว่าประเทศไทยในบางประเทศขณะที่สาเหตุหลักมาจาก การพึ่งพาการท่องเที่ยวและการส่งออกกว่าร้อยละยี่สิบจึงทำให้เศรษฐกิจไทยติดลบร้อยละหก ส่วนเรื่องการจัดฉีดวัคซีนในขณะนี้ได้เริ่มไปแล้วในกลุ่มเสี่ยงสูงและรัฐบาลวางแผนนำเข้ารวมทั้งหมด หกสิบสาม ล้านโดสซึ่งเพียงพอต่อคนที่สามารถฉีดวัคซีนได้หรืออายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปคนละ สอง โดสอย่างไรก็ตามปีนี้ถือเป็นปีที่สำคัญที่รัฐบาลต้องประคับประคองเศรษฐกิจโดยการออกมาตรการต่างๆช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่อง โดยรัฐบาลตั้งเป้าเศรษฐกิจในปีนี้ไว้ที่ร้อยละสี่แต่จากการคาดการณ์หลายสำนักมองว่าจะขยายตัวได้ที่ร้อยละสามซึ่งยังขาดอีกร้อยละหนึ่งหรือประมาณ หนึ่งแสนล้านบาทจึงอยากให้ประชาชนทุกคนช่วยกันและดำเนินการตามมาตรการของรัฐเพื่อให้เศรษฐกิจเดินหน้าต่อไปได้ รุ่งโรจน์ใจอ่อนน้อมสื่อข่าว ไอ เอ็น เอ็น รายงานครับ
ตำรวจจ่อออกหมายเรียกอาบีอดีตผู้จัดการส่วนตัวจักรจันทร์ดาราสาวปมกุข่าวโลกสองใบมาให้ปากคำ หนึ่งเมษายนนี้ สิบโมงเช้าค่ะ พันตำรวจโทสราวุธบุตรดีรองผู้กำกับการสอบสวนสน.บางเขนเปิดเผยถึงความคืบหน้าหลังจากเมื่อวานนางสาวอคัมศิริสุวรรณสุขหรือจักรจันทร์ดาราสาวได้มาแจ้งความดำเนินคดีบีหรืออาบีอดีตผู้จัดการส่วนตัวและนกอุศนีดาราสาวที่เคยเป็นเพื่อนสนิทและบุคคลอีกสองคนในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาจากกรณีการปล่อยข่าวเรื่องว่าที่เจ้าบ่าวของจักรจันทร์มีโลกสองใบโดยในวันนี้พนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียกครั้งที่หนึ่งให้บีอดีตผู้จัดการส่วนตัวและนกอุศนีมาให้ปากคำในวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เวลา สิบนาฬิกาส่วนผู้ถูกกล่าวหาอีกสองคนจะต้องขอข้อมูลจากทนายความของผู้เสียหายเพื่อมาตรวจสอบและพิจารณาออกหมายเรียกต่อไปอีกทั้งจะเชิญหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยและบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีมาให้ปากคำในฐานะพยานแต่ยังไม่ได้กำหนดวันเวลาที่แน่ชัดแต่เบื้องต้นคาดว่าจะกำหนดเวลาเป็นช่วงต้นเดือนเมษายนนี้โดยในส่วนของบุ๋มปนัดดามีหลักฐานเป็นข้อความแชทที่อดีตผู้จัดการส่วนตัวของจักรจันทร์รวมทั้งข้อความจากดาราและคนดังส่งให้เป็นหลักฐานทางคดีด้วยส่วนจะมีการไกล่เกลี่ยกันระหว่างผู้เสียหายและผู้ถูกกล่าวหาหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับทั้งสองฝ่ายเพราะเป็นคดีที่สามารถถอนแจ้งความหากตกลงกันได้แต่ถ้าตกลงกันไม่ได้พนักงานสอบสวนจะทำสำนวนคดีส่งให้พนักงานอัยการพิจารณาส่งฟ้องต่อไปตามกฎหมายค่ะ ความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะปรินาน้อมรับคำสั่งศาลพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม นางสาวปรินาไกรคุปต์สสพรรคพลังประชารัฐกล่าวภายหลังศาลฎีการับคำร้องและสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เพียงสั้นๆว่าขอน้อมรับคำสั่งศาลและพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและยังมั่นใจในระบบกระบวนการยุติธรรมค่ะ จบการเสนอข่าว สิบห้านาฬิกาหกนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN